สวัสดีครับ ถ้าหากคุณผู้ชมมีปัญหาโฆษณาเด้งขึ้นมา จากการใช้ Google Chrome และเบราว์เซอร์อื่นๆ สามารถนำวิธีการนี้ไปพลิกแพลงนะครับสำหรับปัญหาดังกล่าวนี้อาจจะมีผลร้ายแรงถึงขั้นติดเชื้อไวรัส ดังนั้นตัดไฟตั้งแต่ต้นลมครับ มีอยู่ 2 วิธีหลักๆนะครับ รีเซ็ตการตั้งค่าของ Google Chrome ทั้งหมดนะครับ คุณผู้ชมสังเกต 3 จุดมุมขวาครับ แล้วไปที่การตั้งค่าหรือ Setting ครับ เลื่อนลงไปหัวข้อด้านล่างนะ คลิกขั้นสูงครับ บรรทัดสุดท้ายนะ คุณจะพบเจอกับ Reset และล้างข้อมูลครับ การตั้งค่า Login Social ต่างๆ รวมไปถึงค่าที่จำเป็นก็จะหายเกลี้ยง ไอ้พวกโฆษณาที่เด้งขึ้นมา ถ้าเผลอไปกดนะครับ อาจจะติดเชื้อไวรัสได้เลย หรือว่าโดนแฮ็กโจรกรรมข้อมูลนะ นี่คือวิธีการที่1นะครับ สมมุติว่าผมคลิกคืนค่าคืนการตั้งค่าเริ่มต้นนะครับ รีเซ็ตการตั้งค่าช่วยให้โคมดียิ่งขึ้น ก็สามารถรีเซ็ตจากตรงนี้นะครับ ล้างข้อมูลในคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าคลิกตรงนี้นะ ค้นหาซอฟต์แวร์อันตรายก็ลองค้นหานะ เดี๋ยวผมลองค้นหาปั๊บโอเค สรุปว่า2ส่วนนี้คุณผู้ชมควรที่จะคลิกเข้าไปรีเซ็ตการตั้งค่า แล้วอาจจะเสียเวลาในการล็อกอินบัญชีต่างๆ ก็คงจะดีกว่าที่จะเก็บเหล่าบรรดาเขาเรียกมัลแวร์หรือสิ่งที่คุณเผลอติดตั้งเข้าไป คุณมีปัญหาแค่การแจ้งเตือนเด้งขึ้นมาแบบนี้ แล้วคุณไม่ได้เผลอกดติดตั้ง ล้างการแจ้งเตือนเหล่านี้ทิ้งไป มันก็จะไม่ต้องรีเซ็ตค่าทั้งหมดของ Google Chrome นะครับ มันจะอยู่ในตำแหน่งฝั่งซ้ายมือนะครับ ข้อมูลส่วนบุคคลและความปลอดภัย คุณผู้ชมคลิกตรงนี้นะครับ คุณสังเกตคุกกี้ ไม่ใช่คุกกี้เสี่ยงทายนะครับ คุกกี้และข้อมูลเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้นะครับบล็อกคุกกี้จากคนที่ 3 ที่ไม่ระบุตัวตนนะครับ การตรวจสอบความปลอดภัย คุณก็สามารถที่จะคลิกตรวจสอบจากตรงนี้นะครับ จะพบกับข้อมูลต่างๆ รั่วไหล 1 รหัสผ่านที่รั่วไหลเขาก็จะเตือนแบบนี้ คุณก็สามารถจะไปเช็คดูว่ารหัสบัญชีเฟซหรือบัญชีอะไรที่มันรั่วไหลนะครับ คลิกข้อมูลส่วนบุคคลและความปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งแล้วคลิกตั้งค่าไซต์ กิจกรรมล่าสุดเหล่านี้นะครับ อาจจะแฝงตัวเข้ามาเพื่อส่งแจ้งเตือน แต่ว่าผมบล็อกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ คุณคลิกเข้าไปนะครับ แล้วรีเซ็ตสิทธิ์นะครับรีเซ็ตสิทธิ์นะแค่นี้นะครับรีเซ็ตสิทธิ์เว็บไซต์ที่1นะครับ แล้วก็ไปทีละเว็บไซต์นะครับ ถ้ารีเซ็ตสิทธิ์แบบนี้นะครับ ทีละเว็บไซต์ ถ้าคุณไม่ต้องการล้างข้อมูล Chrome ซึ่งขี้เกียจในการล็อกอิน คือเราก็ล็อกอินทั้งเฟซทั้ง YouTube ทั้งเว็บต่างๆ เพียบนะครับ ถ้าล้างรีเซ็ตข้อมูลทั้ง Google Chrome เนี่ยมีหวังนะครับ ล็อกอินกันบานเบอะแน่นอนก็ใช้วิธีการนี้ก็ได้นะครับ อาจจะส่งโฆษณาเข้ามาก็รีเซ็ตสิทธิ์โอเค อีกเว็บหนึ่งรีเซ็ต ย้อนกลับไปนะเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือไม่ว่าจะ YouTube นะครับเว็บไซต์ของ Facebook หรือสคริปต์ของ Google เราคุ้นเคยเรารู้จักอยู่แล้วก็ไม่ต้องรีเซ็ตสิทธิ์อะไรมากมายนะครับอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมเอาชัวร์ๆคือผมจะแนะนำให้คุณเข้ามาที่หน้าแรกของตั้งค่าแล้วเลื่อนลงไปกดตั้งค่าขั้นสูงไปเรื่อยๆจนถึงบรรทัดสุดท้ายรีเซ็ตและล้างข้อมูลกด2หัวข้อนี้นะครับ รีเซ็ตได้เลย นะล้างข้อมูลในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ลองค้นหาอะไรค้นหาซอฟต์แวร์ที่เป็นอันตรายนะครับถ้าเผื่อเผลอในการติดตั้งเข้าไปก็ล้าง แค่นี้ Google Chrome ของคุณก็กลับมาใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วนะครับ แถมให้ก่อนจากกันไปนะครับ เมื่อคุณเข้ามาที่ตั้งค่าแล้วหมวดหมู่ประมาณที่3นะครับข้อมูลส่วนบุคคลและความปลอดภัยเนี่ยหมวดหมู่นี้นะครับ ข้อมูลส่วนบุคคลและความปลอดภัย แนะนำให้คุณล้างข้อมูลการท่องเว็บบ้างนะครับ มันจะเก็บคุกกี้แคชและอื่นๆทำให้โคมของคุณอืดช้ามากนะคลิกเข้าไปแล้วเลือกตั้งแต่ตั้งต้นนะครับตั้งรูปภาพและไฟล์แคชกว่า190กว่าเมกนะครับ และอื่นๆคุกกี้จากเว็บไซต์อื่นๆเหล่านี้นะครับทำให้โคมคุณช้านะก็แค่คลิกล้าง แต่มันไม่ได้ช่วยให้การตั้งค่าเว็บไซต์แจ้งเตือนแบบนี้หายไปนะครับการล้างข้อมูลท่องเว็บ เอาชัวร์ๆก็ไปรีเซ็ตโคมจบข่าวเลยนะครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผมกดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ